โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Sodi renger พบกับผม ไอ ดี Legend นะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกข้อดีของทีม พี ร้อย นะครับผม ทั้งสองทีมกับทีมที่ไม่มีทีม พี ร้อย นะครับผม มันแตกต่างกันยังไง อ่ะขอบอกก่อนเลยความหมายของทีม พี ร้อย คืออะไร ทีม พี ร้อย คือตรงนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอา เนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยเลข P มันจะเท่าเท่ากับหนึ่งร้อยครับผม เราอ่าแบบว่าก็คือครับผมผสม Ranger ครับ ตัว Ranger ตั้งต้นของเราก็ต้องขึ้น Hyper หรือก็ไม่ขึ้น Ultra ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะเอาตัวที่อยู่ในระดับเดียวกันอ่ะ ในนั้นอ่ะ เอามาผสมหรือว่ากบแดงที่อยู่ในระดับเดียวกัน ผสมจนให้ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยนะผม มันถึงจะเรียกว่าทีม พี ร้อย ได้ครับ จะผสมกันไปจนมันได้ พี หนึ่งร้อยครับ อ่า นี่ประมาณนี้ เรียวนาธรรมดาต่ำกว่าแปด เอาจะได้คะแนนสิบ คือจะมีขั้นสูงถึงหนึ่งร้อยคะแนน มันก็พอเราอ่ะ ข้อดีของมันก็คือ เราไปตี stage ไหนๆก็ตามครับ ที่มันมีหมุนหมุนนะครับ เราจะได้โบนัสครับผม ได้โบนัส ทีมละหนึ่งโบ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะผม อ่า อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะไปเล่นด่านประมาณนี้ นี่ด่านห้า เล่นด่านไหนก็ได้ครับ ทั้งด่าน hard ด่านอันนี้ก็ได้ครับ อ่า ทุกคนเดี๋ยวผมรีบจบเกมให้ดู ปึ๊บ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  อ่า ได้แล้วนะ นี่ ก็ตกลง อ้าว ไม่ขึ้นเว้ย แปลกว่ะ ใหม่นะ เดี๋ยวใหม่นะ <laughs> เมื่อกี้เหวอเลย <laughs> เหวอจัด อ่ะ อย่ากดด่านนี้นะ มันจะมีโบนัสให้อ่ะ เค ให้ดู อย่าให้ดู รีบทำเวลานะ ป๊อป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  อันนี้ชื่อทีมพีร้อยนะ โอเค มาครับ ปุ๊บ เราเวลากด เนี่ย มันจะเด้งโบนัสดิโอนาสองอันเลย เดี๋ยวไปลองทีมที่ไม่มีทีมพีร้อยนะ มันจะต่างกันยังไง อ่า เอาด่านเดียวกันเลยครับ ด่านเดียวกันเลย ทีมที่ไม่มีทีม อ่า อันเนี้ย เฮ้ย มีตัวนึงว่ะ อ่า อันนี้ไม่มี ไปดูกัน เป็นตัวปกติ ไม่มีอะไร เดี๋ยวดูได้เลยนะครับ ปล่อยมันเลยนะ โอเค โอเค จบแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าเราได้โบนัสไหม โอกาสเกิดโบนัสมันจะเกิดยากกว่าทีม พี ร้อยครับผม ปุ๊บ เนี่ย ไม่มีครับ เราจะไม่มี นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรทำทีม พี ร้อยครับ ทีม พี ร้อยง่ายๆเลย จะเป็นทีมมาจากโคลาโบ เราจะหาง่ายครับผม อ่า แต่ แต่ทีมที่หาง่าย อันดับแรกควรที่เราจะหาก็คือ จะเป็นตัวในด่าน เนี่ย สีแดง มันจะอยู่สีแดงนะ อ่า เรากดมางี้ไม่เจอ เรากดตรงนี้ เรากดตรงโหมดอะ เนี่ย เพิ่มไปเราจะเห็น มันจะออกง่ายมากครับผม กดฟาร์มทิ้งไว้สักประมาณ สามร้อยสี่ร้อยครับผม สำหรับคนที่ยังไม่มีเลยนะ กดฟาร์มไปสักสามสี่ร้อย เออ ทำไม่ได้สักสองทีมตัวละทีมนึงก็ได้ครับ ถ้าสำหรับคนรีบนะ นั่นแหละครับ เวลาเราไปสะสมทีม พี ร้อยในด่านอื่นๆอ่ะ มันจะสะสมง่ายครับ เอ้ย ในด่านอื่นก็คือ stage พิเศษอ่ะ เออ เราจะไปหาสะสมได้ง่ายครับ เนี่ย พวกเนี้ย ไอ้พวกหินกะโหลกอมตะ เราจะสะสมได้ง่าย ส่วนตัวผมก็ตอนนี้ได้ประมาณห้าสิบตัว แล้วก็ตัวนี้ก็ทะลุเป้าหมายแล้วครับ เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะ มันยังมี White Tiger มาด้วยไง รอบนี้ก็ยังมี ก็เลยปั้นง่ายครับ ก็เอาใจช่วยกันทุกคนนะครับ ก็อย่าเพิ่งหมดไฟในการปั๊ม White Tiger พี ร้อยนะผม พี ร้อย Max นะ มันสวยจริงครับ คุ้มค่าครับ สวยมากตัวเนี้ย สวยจริง โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาบอกว่า เออสำหรับใครที่เบื่อ Ranger ที่ไม่มีอะไร LINERANGERS ทำก็มาทำทีม พี ร้อยได้นะครับ สนุก สนุกมากครับ มันมาก ทำแล้วก็แบบสวยงามครับ อันนี้ผมก็สะสมมา ไล่ดูเอาครับ มีตัวไหน อันนี้ผมไปสุ่มมาแล้วก็ค่อยมาปั้น เนี่ย มันเป็นตัวเนี้ย ตัวเนี้ย มี มี มีในด่าน stage หลัก นี่ครับ เป็นตัวนี้ ก็ปั้นปั้นแล้วก็ยัดยัดลงมา กว่าจะได้ก็นานอยู่พอสมควรครับ ต้องอาศัยความพยายามแล้วก็ความตั้งใจครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะ ตัวดีครับ มันเป็นตัว buff วิ่ง เออ ผมไม่ได้ปั้นตัวอะไรวะ ไอ้รอบที่แล้วเป็นตัวคาราโบก็มี มีตัว buff วิ่งไหม มี มี แต่ผมไม่ได้ปั้นไง คือสกเอสกเออะไรวะ มันไม่พอ เออ อันนี้แค่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่ามัน มันออกมาแล้วมัน buff เลย ผมก็เลยเอามาใช้ดีกว่า อ่า ใครสุ่มได้ก็ลองไปหาใน stage หลักก็มีครับ สวยสวย โอเคครับ ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้ครับ บาย